ตอนที่ 19 ลู่จิหลินไม่รู้ว่าเหตุใดชั้นล่างจึงมีเสียงดังเอะอะวุ่นวาย แต่ก็มีกระจิตกระใจไปสนใจเวลานี้เขาบุกรวดเดียวขึ้นมาถึงขั้นหกแล้ว ผู้คนที่นั่งอยู่บนชั้นนี้ล้วนเป็นศิษย์ค่ายพักสำนักใหญ่ เหลียงเทียนอี้ที่มีอายุพอๆกับเขากำลังยืนอยู่ด้านข้างด้วยท่าทางที่ไม่ได้ดูเย่อหยิ่งหรือถ่อมตัวจนเกินไป ชวนให้คนเกิดความรู้สึกอันดีด้วย หลังจากประลองกระบี่กับผู้คนตั้งมากมายสีหน้าของลู่จิหลินก็เริ่มแฝงจิตสังหาร พอเห็นเหลียงเทียนอี้ยืนอยู่ไกลๆก็โคจรพลังเปล่งเสียงออกไป เหลียงเทียนอี้เจ้าทำตัวลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆแต่น่าเสียดาย ที่ข้ายังคงตามหาเจ้าเจอจนได้เรื่องชั่วช้าเลวทรามที่เจ้าทำไว้เมื่อ3 ปีก่อนยังจำได้หรือไม่ เหลียงเทียนอี้เห็นเขาก็แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาราวกับไม่เข้าใจว่าทำไมลู่จิหลินถึงได้มาปรากฏตัวที่นี่คิดว่าคงซื้อตัวใครสักคนแล้วเอาเทียบเชิญปะปนเข้ามา จากนั้นก็หัวเราะฮ่าฮ่าข้านึกว่าใครที่แท้ก็เป็นกากเรียนของพรรคเร้นภูผาพ่อของเจ้าไม้ตาวรยุทธ์ประจำตระกูลของข้า น่าเสียดายที่วรยุทธ์อ่อนด้อยจึงบาดเจ็บล้มตายและเงื้อมือข้า เจ้ายังมีหน้ามาหาเรื่องถึงที่อีกหรือ ถ้าหวังเยี่ยไม่เคยเล่าเรื่องพวกนี้ให้เขาฟังมาก่อนลู่จือหลินได้ยินเรื่องโกหกพกลมจากศิษย์พี่ใหญ่ครั้งแรก คงโกรธจัดจนตั้งสติไม่อยู่เขาตวาดด้วยความโกรธเกรี้ยว เหลวไหลทั้งเพ เพลงกระบี่แดนเทพเป็นวิชาที่มารดาผู้ลึกลับของข้าปรับปรุงจนสมบูรณ์ถ้าเป็นวรยุทธ์ประจำตระกูลเจ้าจริงๆ เหตุใดเจ้าจึงฝึกไม่สำเร็จเล่าทุกคนได้ยินดังนั้นก็ส่งเสียงฮือฮาในยุทธภพ ไม่ขาดแคลนคนรอผสมโรงพวกเจ้าก็ประลองกันเลยใครชนะก็เป็นวรยุทธ์ประจำตระกูลคนนั้นจะออกจะตัดสินได้ง่ายได้นั่นสินั่นสิประลองกันเลย การฝึกวรยุทธ์โดยอาศัยแค่เคล็ดวิชาในตำรายากจะฝึกหรือสำเร็จจำต้องอาศัยการถ่ายทอดจากประสบการณ์ด้วยปากเช่นกันดังนั้นอย่างน้อยก็พึ่งพาอาจารย์ถึง7ส่วนนี่คือสาเหตุที่หวังเยี่ยอยากให้เขาสังหารเหลียงเทียนอี้ต่อหน้าผู้คนเขามีแต่การชนะ เหลียงเทียนอี้ด้วยวรยุทธ์เท่านั้นผู้อื่นถึงจะหมดคำพูดโต้แย้ง ลู่จีหลินเอ่ยเสียงเข้มว่าถูกต้องแล้วเจ้าข้าสองคนมาประลองกัน ใครเป็นผู้สืบทอดจริงใครเป็นคนขโมยเคล็ดวิชาย่อมรู้ได้ทันที เหลียงเทียนอี้เค้นหัวเราะได้ยินว่าเจ้าดวงดีไม่เหลียวพบศิษย์ในนามของบิดาเจ้าคนหนึ่งและได้ศึกษาวรยุทธ์จากคนป่วยหนักหน้าตาอัปลักษณ์นั้นมาบ้าง งมสเปะสปะจนบรรลุระดับก่อนสวรรค์ได้ใครจะรู้ว่าตอนเจ้าสู้กับข้าจะใช้เพลงกระบี่แดนเทพหรือเพลงกระบี่ที่เรียนรู้มาจากที่อื่นกันแน่ เขาสองคนยืนประจันหน้ากันทันใดนั้นเสียงเอะอะจากชั้นล่างก็ดังขึ้นกลบวิวาทะที่ชั้นบน ราวกับคนจากชั้นล่างวิ่งกรูขึ้นมาจากชั้นบนจนหมด วิ่งขึ้นมาชั้นบนกันหมดทั้งหมด ทั้งยังดูวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆตามระดับเสียงเอะอะที่ทวีหนักขึ้น ไม่จริงนะใช่ตรงหลิงโหจริงๆหรือขอข้าดูหน่อยอย่าเบียดอย่าเบียด ถ้าคืนยังเบียดอีกข้าจะปล่อยพลังลมปราณคุ้มร่างเด็ดพวกเจ้ากระเด็น พวกเจ้ากล้าปล่อยก็ปล่อยมาใครควบคุมไม่ให้เจ้าปล่อยกันเสียงฝีเท้าอึกทึกครึกโครมดังมาจากบริเวณบันไดหวังเยี่ยค่อยๆปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนบนชั้นหกเขาไม่ได้รีบร้อนขึ้นชั้นบน เพียงเดินมาที่โต๊ะบางๆตัวหนึ่งด้วยสีหน้าเรียบเฉยจากนั้นทรุดตัวลงนั่งคนเฝ้ายามที่นำทางมาเอ่ยอย่างนอบน้อมว่าตงหลิงโหเดินทางมาไกลสหพันธ์วิถีฟ้าไม่ได้ไปต้อนรับเสียมารยาทแล้วหวังท่านจะไม่ถือสา คนเฝ้ายามอีกคนที่วิ่งไปชั้นเจ็ดเพื่อรายงานจัวอูจีหวังเยี่ยเอ่ยว่าข้าแค่มาเป็นผู้ชมเท่านั้นดื่มสุราสักจอกก็ไปแล้วลู่จลินหันไปมองก็เห็นหวังเยี่ยทันทีในใจตื่นเต้นยินดีเป็นล้นพ้นแต่เวลาสำคัญเช่นนี้ เขาไม่ได้รีบร้อนวิ่งเข้าไปทักทายแค่ยิ้มตอบคำพูดเยาะหยันของเหลียงเทียนอี้ กล้าพูดถึงศิษย์พี่ข้าเช่นนี้ถ้าพิสิกาโมโหขึ้นมาเกรงว่าเจ้าคงได้ตายไร้ที่ฝัง แต่คิดจะฆ่าเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องให้ศิษย์พี่ข้าลงมือข้าคนเดียวก็จัดการเจ้าได้แล้วทุกคนไม่สนใจว่าศิษย์พี่ของลู่จิลินคือใครในเมื่อเหลียงเทียนอี้บอกว่าเขาเป็นคนอัปรักษ์ก็ยิ่งไม่จำเป็นต้องรู้ซื่อแท้แค่พูดกระตุ้นว่าสู้กันเลยสู้กันเลย เนื่องจากตงหลิงโหอยู่ที่นี่ด้วยทุกคนจึงไม่กล้าบุ่มบามทำอะไรแค่ตะโกนไม่กี่คำก็เบาเสียงลงส่งสายตากันไปมาคาดเดาจุดประสงค์ในการมาของเขาว่ามาท้าสู้กับจัวอูจีหรือเปล่า ตงหลิงโหไปมาไร้ร่องรอยดังนั้นจัวอูจีจึงไม่ได้เชื้อเชิญเขาหรือว่าเรื่องนี้จะนำตงหลิงโหมีโทสะ แต่ไม่ว่าอย่างไรแค่มางานเลี้ยงคราวนี้ก็คุ้มแล้วถึงแม้การประลองของยอดฝีมือระดับสูงจะทำให้เลือดลมพลุ่งพล่านแต่หอสู่สวรรค์คงถล่มลงไปก่อนเขาทนรับการประลองไม่ไหวยิ่งคนเยอะขนาดนี้คงได้ทับกันตายแน่ เหลียงเทียนอี้กล่าวว่าที่นี่ไม่เหมาะสมจะประลองกันแล้วลงไปตรงที่ว่างๆด้านนอกดีกว่า เหลียงเทียนอี้กล่าวจากกระพุ่งปราดที่หน้าต่างและกระโดดลงจากชั้นหกอย่างรวดเร็ว ลู่จิลินฟันกระบี่ใส่เขารังสีกระบี่กรีดผ่านหน้าต่างแยกแนวระเบียงออกเป็นสองซีกเหลียงเทียนอี้รู้สึกว่ามีรังสีกระบี่จ่อหลังก็ตกตะลึงอย่างมากเหตุใดลู่จิลินก็ได้มีรังสีกระบี่รวดเร็วถึงเพียงนี้ต่อให้ลู่จิลินบรรลุระดับก่อนสวรรค์ แต่เพิ่งจะปีสองปีเท่านั้นเทียบกันแล้วพลังของเขาย่อมมั่นคงกว่าเรียกได้ว่าเหมือนฟ้ากับเหว เขารีบกระชากกระบี่ออกมาต้อนรับ ไม่ใช่มาต้านรับร่างของลู่จิลินเฉียดเข้าใกล้เขาก่อนทิ้งตัวลงพื้นทั้งสองยังประมือกันกลางอากาศ10 กว่ากระบวนท่า เหลียงเทียนอี้รอบโอดครวญอยู่ในใจหลังจากเข้าสหพันธ์วิถีฟ้าถึงแม้เขาจะเป็นผู้ดูแลคนหนึ่งแต่ก็เสพสุขอย่างสำราญเต็มที่วรยุทธ์ย่อมชะงุดชะงักไม่มีความก้าวหน้าเขารู้ดีเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ยิ่งกลัวตายมากขึ้นทุกทีแต่เวลาปกติเขาจะพาองครักษ์มาด้วยหลายคนคนทั่วไปย่อมหาร่องรอยเขายาก หากจัวอูจีไม่สั่งให้ผู้ดูแลคนสนิทมาช่วยกันต้อนรับแขกคนสำคัญเขาคงไม่มาปรากฏตัว พอประมือกับลู่จลินเขาก็พบว่าทั้งที่เขาเคยฝึกวรยุทธ์มาก่อนแต่ยังรู้สึกเงอะงะไม่คล่องตัวจู่ๆความหวาดกลัวก็พวยพุ่งขึ้นมาในอก หวังเยี่ยยังคงนั่งนิ่งคนจำนวนมากวิ่งไปชมดูลู่จลินกับเหลียงเทียนอี้ประลองกันแต่คนจำนวนมากกว่า ยังรั้งอยู่ที่ชั้นหกมองหวังเยี่ยด้วยสายตาเลื่อมใสทว่าได้แต่ยืนล้อมวงอยู่ด้านนอก มีแค่ไม่กี่คนที่กล้าเข้าไปทักทายแต่หวังเยี่ยกลับไม่สนใจคนที่มีวรยุทธ์สูงย่อมมีกำลังขวัญสูงเป็นธรรมดา ก่อนที่จะรู้ว่าจัวอุจี้ตอบรับการท้าสู้หรือไม่คนส่วนใหญ่บนชั้นหกไม่มีทางรีบร้อนจากไปก่อน จัวอุจีสวมเสื้อขนสัตว์คาดกระบี่ยาวไว้ที่เอวเดินลงมาจากชั้นบนพอเห็นหวังเยี่ยใบหน้าคมคายเย็นชาพลางปรากฏรอยยิ้ม ผู้เป็นหนึ่งในใต้หล้าแวะมาเยือนสหพันธ์วิถีฟ้ารู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนักผู้น้อยแซ่จัวตื่นเต้นยินดีมาก หวังเยี่ยมองฟางหูหยินที่เกาะติดอยู่ข้างกายอีกฝ่ายรูปโฉมงดงามไม่เบาแต่เขาแค่เหลือบมองแล้วก็เลยผ่านพ้นไปไม่ได้เก็บมาสนใจเขาเอ่ยกับจัวอูจีเดินไปลุกจากที่นั่งโดยซ้ำ วันนี้ได้เจอกันเพิ่งรู้ว่าระดับสุดยอดฝีมือมีข้อผิดพลาดที่แท้ประมุขจัวก็บรรลุขั้นสูงสุดของระดับก่อนสวรรค์แล้วถ้าข้าทายไม่ผิดวรยุทธ์ท่านประมุขจัวใช้คงเป็นแนวทางดวงดาวกระมัง จัวอูจีหน้าเปลี่ยนสีหน้าเล็กน้อยแต่กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วตงลินโฮสมกับเป็นหนึ่งในแต่ละกระทั่งเรื่องนี้ยังมองออกทั้งสองคนพูดโต้ตอบกันคนรอบข้างถึงเงียบหูฟังต่างฮือฮากันใหญ่ จัวอูจีบรรลุขั้นสูงสุดของระดับก่อนสวรรค์หรือเท่ากับจัดอยู่ใน3อันดับแรกของระดับยอดฝีมือแล้วแต่จัวอูจีกลับยอมรับว่าหวังเยี่ยเป็นหนึ่งในใต้หล้าถ้าอย่างนั้นหวังเยี่ยจัดอยู่ในระดับใด ชั้นหกเงียบกริบไปตามกันทุกคนเงี่ยหูรอฟังว่าหวังเยี่ยจะกล่าวอะไรต่อหวังเยี่ยเอ่ยต่อเรียบๆว่าผู้ฝึกปรือวรยุทธ์บรรลุระดับก่อนสวรรค์จึงเรียกเข้าสู่เส้นทางวรยุทธ์อย่างแท้จริงหลังจากนี้จะแตกต่างกันไปตามคุณลักษณะส่วนบุคคล จะมีแนวทางไม่เหมือนกันแนวทางของข้าคือแนวทางสวรรค์ มีความคล้ายคลึงกับแนวทางดวงดาวของเจ้ารอเจ้าฝ่าด่านแล้วเราค่อยมาประลองกันดู จัวอุจีพยักหน้าเล็กน้อยถ้าเช่นนั้นวันนี้ตงเหลียงโห มาดูศิษย์น้องที่ไม่ได้ความของข้าหวังเยี่ยลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียง เวลานี้ลู่จิลินเพิ่งเสียกระบี่ยาวแทงทะลุอกเหลียงเทียนอี้ในที่สุดก็ล้างแค้นสำเร็จแล้ว สุดยอดความรวบลัดเลย <laughs> ในที่สุดเขาก็ล้างแค้นสำเร็จแล้วเขายืนอยู่ข้างศพเหลียงเทียนอี้ส่วนเหลียงเทียนอี้ก่อนตายยังมีสีหน้าแตกตื่นหวาดกลัว ราวกับไม่เชื่อว่าศิษย์น้องที่เมื่อก่อนดูท่าทางไม่ได้เรื่องจะลงมือสังหารตนเองสำเร็จ ลู่จิลินถอนหายใจ ตอนโดนฆ่าล้างพรรคใหม่ๆลู่จิลินมีใจคิดล้างแค้นยอมทำทุกอย่างเพื่อตระกูลและการชำระแค้น ต่อมาพบเจอเรื่องราวมากมายจึงค่อยๆค้นพบว่าที่จริงแล้วเขาเฝ้ารอให้บิดาหันมาสนใจรวมถึงการยอมรับและคำชมเชยจากศิษย์พี่ใหญ่มาโดยตลอด ดังนั้นหลังจากบิดาเสียชีวิตและศิษย์พี่ใหญ่ทรยศเขาถึงได้เสียใจมากแต่ในสายตาของบิดา เขาเป็นลูกชายที่ไม่มีอนาคตในสายตาของศิษย์พี่ใหญ่เขากลับเป็นก้อนกรวดกีดเสียขวางเส้นทางแห่งความสำเร็จของศิษย์พี่ แต่ถึงจะผิดหวังอย่างไรความแค้นก็ต้องสะสางไม่ใช่เพื่อบิดาเท่านั้นจะทำเพื่อศิษย์พี่ศิษย์น้องร่วมพรรค ที่เคยดีกับเขาด้วยในโลกนี้ยังมีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคนที่คู่ควรยิ่งกว่า คนที่ไม่รักเขาพวกนั้นเขาไม่จำเป็นต้องเสียเวลาห่วงหาถึงแม้ในใจเขาจะทราบดีแต่พอต้องลงมือสังหารจริงๆก็รู้สึกเศร้าใจมากเขาตวัดกระบี่ยาวเช็ดคราบเลือดที่เปื้อนกระบี่กับร่างของเหลียงเทียนอี้พอหรือยังยังพอแล้วก็ไปกันเถอะ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงหวังเยี่ยดังมาเข้าหูน้ำเสียงเยาะหยันเย็นชาที่คุณหูดีทำให้เขาหลุดพ้นจากความเศร้าสลดใจความตื่นเต้นยินดีผุดมายึดครองพื้นที่ในใจทันทีศิษย์พี่ข้าดีใจเหลือเกินที่ได้เจอกับท่านอีก เจ้านี่มันพูดมากจริงๆท่าทางกระตือรือร้นของเขาทำให้หวังเยี่ยรู้สึกกระอักกระอ่วนโพล่งทิ้งท้ายประโยคหนึ่งแล้วค่อยหมุนตัวจากไป ทุกคนเห็นแค่หวังเยี่ยกระโดดลงไปจากหอสู่สวรรค์ตอนที่ร่างถึงพื้นไร้ซึ่งซุ้มเสียงใดๆผู้คนทั่วหอต่างส่งเสียงฮือฮา เห็นตงลิงโหเดินเข้าไปหาเด็กหนุ่มมือกระบี่คนนั้นไม่ว่าพูดอะไรกันจากนั้นก็พลาจากไป ตอนจากไปทั้งท่วงท่าดูเนิบช้าแต่ความจริงแล้วกลับแฝงหายไปอย่างรวดเร็วเด็กหนุ่มมือกระบี่ผู้นั้นก็ไม่รั้งอยู่ต่อรีบตามอีกฝ่ายไปทันทีทั้งสองคนต่างนำหน้าหนึ่งหลังตามหลัง ชายเสื้อโบกสะบัดตามลมค่อยๆเลือนหายไปจากสายตาของทุกคนการประลองครั้งนี้เรียกได้ว่าการประลองกันของสุดยอดฝีมือชั้นสูงแต่คนส่วนใหญ่มัวแต่สนใจตงหลิงโหกับจวนอูจีจึงมีไม่กี่คนหันไปสนใจการประลองเวลานี้เพิ่งรู้ตัวว่ายังไม่ทันได้ชมก็สิ้นสุดลงแล้วจึงได้แต่ทุบอกกระทืบเท้าด้วยความเสียดายลู่จลินตามติดตามหวังเยี่ยควบตะบึงมาสองชั่วยามแล้วถึงแม้ใกล้หมดแรงเต็มทีแต่ก็ไม่กล้าประท้วงสักคำกัดฟันฮึดสู้จนเมื่อเท้าสะดุดส่วนเซเก็บล้มหน้าความหวังเยี่ยก็หยุดยั้งแต่ไม่ได้เข้ามาช่วยประคอง แค่ยืนมองห่างยาออกไปประมาณ3 เสี้ยวด้วยสายตาเย็นชารอให้เขาโคจรประรมปาน เวลานี้มาถึงสถานที่ห่างไกลผู้คนแล้วนอกจากควบวิ่งอย่างบ้าคลั่งเมื่อครู่นี้อารมณ์สับสนของลู่จิลินก็เหมือนได้ระบายออกมาแล้วจึงกลับมาสงบเยือกเย็นตามเดิมศิษย์พี่ท่านมาได้อย่างไรลู่จิลินตื่นเต้นดีใจมากมองหวังเยี่ยราวกับมองเท่าไหร่ก็ไม่พอ จัวอูจีผู้นี้เป็นคนที่ปกป้องจุดอ่อนของตนเองต่อให้เจ้าสังหารเหลียงเทียนอีสำเร็จแต่ก็อาจจะโดนตามไล่ล่าไม่จบสิ้นข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่ได้ความเกินไปเพิ่งล้างแค้นสำเร็จก็ตายแล้วศิษย์พี่ข้ารู้ดีว่าท่านดีกับข้าที่สุดแล้ว ลู่จิลินไม่สนใจคำพูดเหน็บแนมในประโยคสุดท้ายโผล่เข้าไปในอ้อมอกของหวังเยี่ย แล้วฝังไว้หน้าลงกับไหล่เขา หวังเยี่ยพาเขาออกแล้วเอ่ยอย่างเย็นชาว่าอย่าด่วนดีใจนักเลยข้าแค่แวะมาเตือนเจ้าเท่านั้น ชีวิตเล็กๆของเจ้าไม่ปลอดภัยแล้ว ลู่จุลินขบคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่สายตายังใช้แววหยาดเยิ้มเพราะจะได้พร่ำพรอดกุมพิรุณพลิกเมคากับศิษย์พี่ก็เลยดีใจมากจนตายสินะถ้าอย่างนั้นข้าก็ยินดีหุบปากเลยนะหวังเยี่ยแก้มแดงเรื่อเล็กน้อยแต่ถึงตาใส่เขาด้วยความโมโห เมื่อครู่หวังเยี่ยเห็นลู่จลินอาการผิดปกติยังคิดอยู่ว่าควรจะพูดอะไรกับเขาสักหน่อยใครเล่าจะรู้ว่า เจ้าเด็กคนนี้กลับหายเป็นปกติอย่างรวดเร็วคิดได้ดีแล้วก็จริงอยู่ลู่จลินไม่ได้ฆ่าคนเป็นครั้งแรกตอนเกิดความวุ่นวายในเมืองหลวง ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปย่อมเกิดความต้องรู้สึกไม่เคยชินกับการฆ่าคนอยู่บ้าง คงเป็นการทดสอบอันยิ่งใหญ่แต่ลู่จือหลินกลับไม่ได้มีปฏิกิริยาผิดแผกใดๆยังมีกระจิตกระใจแสร้งเล่นละครว่าบาดเจ็บสาหัสเจียนตายอีก มีแค่ตอนฆ่าคนเคยสนิทสนมใกล้ชิดเท่านั้นที่หน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อยแต่แล้วกลับเป็นปกติอย่างรวดเร็ว แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือสังหารโดยแท้เวลานี้คิดจะสะบัดแขนเสื้อจากไปก็ไม่ทันแล้วหวังเยี่ยสะกดความรู้สึกอยากหนีเอาไว้พลางเอ่ยกับลู่จือหลินว่าช่วง2 วันที่ข้าจากไปยินข่าวลับจากองครักษ์จวนหูเจ้าอยากสนใจฟังไหมสิ่งที่พูดอะไรข้าล้วนสนใจอยากฟังทั้งนั้น ทั้งที่สีหน้าของลู่จือหลินฉายชัดถึงความจริงใจแต่หวังเยี่ยกลับรู้สึกเหมือนถูกล้อเลียนจึงขมวดคิ้วแล้วเอ่ยว่า เมื่อครึ่งปีก่อน เฟิงไปได้คัมภีร์เพลงกระบี่แดนเทพจากภูเขาเร้นภูผาดึงดันฝึกปรือจนทำให้ธาตุไฟเข้าแทรกกลายเป็นคนเสียสติข่าวนี้แพร่กระจายออกไปทำให้ศัตรูมาข่มขู่สำนักคุ้มกันภัยหยางเหวยเฟิงอินชูอับจนปัญญาจึงยอมแต่งงานกับจอมยุทธหนุ่มจงหยวนตามการจัดแจงของบรรดาเรื่องนี้เจ้ารู้หรือไม่ ข้ารู้แล้วเมื่อ2 วันก่อนข้าเจอกับแม่นางเฟิงโดยบังเอิญทักทายกันไม่กี่ประโยคแต่ข้าไม่ได้สนทนากับนางนานนัก ศิษย์พี่ท่านต้องเชื่อข้านะเยี่ยหวังไม่ใช่หวังเยี่ยหันหลังไม่ได้มองท่าทีตระหนกของลู่จือหลินถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ดวงดีไม่เลว ทำไมข้าถึงดวงดีไม่เลวเพราะไม่ได้อยู่กับแม่นางผิงศิษย์พี่จึงเชื่อข้าใช่ไหม หวังย่ายกมือห้ามปรามเขาไม่ให้พูดจาแสดงความรักอย่างหน้าด้านหน้าหนาและเล่าต่อว่า เกรงว่ามีบางเรื่องที่นางไม่บอกเจ้าทั้งหมด จอมยุทธผู้นั้นคิดยึดครองกิจการของสกุลเฝิงจึงทำให้คนมอมสุราน้องชายของเฝิงอินชู และเล่นตุกติกกับอานม้าจนทำให้เขาพลัดตกม้าเดิมที่จงหยวนลงมือทำเรื่องนี้อย่างลับๆแต่ใครเล่าจะรู้ว่า เฝิงอินชูกลับล่วงรู้เรื่องนี้จนได้ต่อมาแม่นางนานก็ลงมือสังหารสามี ในระหว่างที่กำลังพอดรักกันเพื่อแก้แค้นให้น้องชายเวลานี้นางแทบจะบ้านแตกสาแหรกขาดแล้ว นิสัยคงเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเกรงว่าจะเกลียดชังเจ้าเข้ากระดูกดำเพราะคิดว่าเจ้าจงใจทิ้งคัมภีร์เพลงกระบี่แดนเทพไว้ทำให้สกุลเฟิงต้องตกต่ำถึงขั้นนี้ ดังนั้นทางที่ดีเจ้าควรระวังตัวหน่อยอย่าหลงกลหญิงงามจนได้ตายด้วยน้ำมือของนาง ลู่จือหลินฟังหวังเย่เล่าจบก็นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งสุดท้ายก็ทนไหวโพร่งว่า มิน่าล่ะวันนั้นนางที่ทดสอบข้าว่าจดจำข้อความในคัมภีร์ได้หรือไม่ที่แท้นางก็สงสัยว่า ข้าจงใจทิ้งคัมภีร์ปลอมไว้หลอกพวกเขาหวังเย่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยลู่จือหลินเคยรักเฟิงอินชูคนมีตาล้วนดูออกต่อให้ลู่จือหลินเอาทุกอย่างที่ตัวเองสอนถ่ายทอดต่อให้เฟิงอินชูก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจ เจ้าไม่ได้มอบเคล็ดวิชาทั้งหมดให้นางหรือ ท่านแม่เป็นคนใจกว้าง ข้าไม่ใช่เพราะเพลงกระบี่แดนเทพยังไม่สมบูรณ์นางคงถ่ายทอดเพลงกระบี่นี้ให้ศิษย์ทุกคนแล้วแต่ส่วนที่ศิษย์พี่ปรับแก้ให้ข้าท่านนั้นยังไม่ได้อนุญาตให้ข้าถ่ายทอดต่อคนอื่นดังนั้นข้าจึงทิ้งไว้แค่ครึ่งเล่มเท่านั้น จงผู้หญิงเป็นคนใจกว้างมากส่วนข้าย่อมเป็นคนใจแคบหวังแยกแค้นหัวเราะไม่ใช่ไม่ใช่ข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้น นั่นเป็นสิ่งที่ศิษย์พี่มอบให้ข้าข้าไม่อยากให้อื่นได้รับสิ่งที่ศิษย์พี่มอบให้เฉพาะข้าไปคนใจแคบย่อมเป็นข้า หวังเยี่ยร้องคำหนึ่งช่างประจบสอพรอนักแต่สีหน้ากลับนุ่มนวลลง ลู่จลินจุดรอยยิ้มตรงมุมปากที่จริงเขาก็อยากเห็นสีหน้าโมโหโทโสของศิษย์พี่เช่นกันแต่เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องให้ศิษย์พี่ร่วงรู้หรอก พอลู่จลินคิดถึงสำนักคุ้มกันภัยอย่างเว่ยที่ทำท่าจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แล้วก็อดถอนหายใจไม่ได้ เพลงกระบี่แดนเทพครึ่งเล่มที่ข้าทิ้งไว้เพราะอยากให้พวกเขาสมหวังเท่านั้นไม่ได้คิดจะทำให้ครอบครัวนางบ้านแตกสาแหรกขาด ที่จริงเพลงกระบี่ส่วนนั้นข้าก็เคยทดลองฝึกมาก่อนอย่างไรก็แค่เลือดลมพุ่งพล่านเท่านั้นหากไม่ฝึกฝืนฝึกปรือก็ไม่ถึงคาดไฟเข้าแทรก คนแช่เหลียงเคยฝึกมาก่อนยังไม่เป็นไรก็หนูใหญ่คิดในแง่ร้ายเกินไปหัวหน้าเฟิงฝึกวรยุทธ์ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ควรเตรียมใจยอมรับผลที่ตามมาพวกเราจอมยุทธฝึกวรยุทธ์ผิดพลาดไม่ควรกล่าวโทษใคร มีแค่ข้าที่เคยฝึกผิดพลาดส่วนเจ้าไม่เคยดังนั้นไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าพวกเราเพื่อช่วยรักษาหน้าข้า ลู่จรินหัวเราะแห้งๆข้าไม่เคยฝึกผิดพลาดไม่ใช่เพราะศิษย์พี่ช่วยให้เดินอ้อมทางน้อยลงหรือ หวังเย่คิดว่าพอลู่จรินได้ยินสิ่งที่เฟิงอินชูประสบพบเจอจะรีบกลับไปหานางเสียอีกคิดไม่ถึงว่าถึงแม้ลู่จรินจะรู้สึกเศร้าสลดแต่ยังมีสติแจ่มใสสามารถมองเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสกุลเฟิงจากมุมมองของคนนอกได้ หวังเยี่ยไม่ได้รู้สึกดีใจกับความซาบซึ้งบุญคุณของลู่จรินเลยสักนิดแต่อดใจเตือนไม่ได้ว่า ถ้าเจ้าแต่งงานกับนางตั้งแต่แรกพวกเจ้าสองสามีภรรยาเป็นหนึ่งเดียวกันนางดูคัมภีร์แล้วอย่างไรบัดนี้นางโกรธเกลียดแค้นเคืองเจ้ามากขนาดนี้ย่อมต้องเป็นเพราะว่ารักเจ้าอย่างลึกซึ้งถ้าไม่รักคงลืมเจ้าไปตั้ง800 ปีแล้วลู่เจลินชะงัก ในรอยยิ้มแฝงด้วยความรักใคร่เอ็นดูแก้มอ่อนใจศิษย์พี่ในใจข้ามีคำพูดมากมายเกรงว่าพูดออกมาแล้วจะทำให้ท่านคิดมากจนไม่พอใจขึ้นมาดังนั้นจึงไม่เคยพูดมาก่อนแต่ตอนนี้ข้าพบว่าไม่พูดไม่ได้จริงๆพูดมาสิ ตอนข้าเข้าสำนักคุ้มกันภัยมีฐานะต่ำต้อยไม่เคยคิดมาก่อนว่าเรื่องของคุณหนูใหญ่กับข้าจะมีความเป็นไปได้หวังเย่เอ่ยเสียงเย็นชาตอนนี้เจ้ามีวรยุทธ์สูงส่งไม่จำเป็นต้องดูถูกตัวเองอีกสามารถครองคู่กับนางได้อย่างสง่าผ่าเผย ลู่จลินยิ้มเมื่อครู่ศิษย์พี่บอกว่ายิ่งรักลึกซึ้งก็ยิ่งแค้นลึกล้ำถ้าอย่างนั้นศิษย์พี่อยู่ดีไม่ว่าดีก็ระเบิดโทสะใส่ข้าก็แปลว่า รักข้าอย่างลึกซึ้งนั่นเองข้ารู้หวังเย่อเค้นเสียงเย็นชาจะยิ่งมายิ่งกำเริบเสบสารอยากประลองกับข้าใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ศิษย์พี่โปรดฟังข้าพูดให้จบก่อน ลู่จือหลินไม่กล้ายั่วโทสะศิษย์พี่เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองอีกต่อไปรีบร้อนอธิบายต่อว่าต่อมาพอข้าบรรลุระดับก่อนสวรรค์หัวหน้าสำนักคุ้มกันไปคงคิดว่าข้าคู่ควรกับคุณหนูใหญ่แล้วจึงอยากจัดงานแต่งงาน มาคิดดูในตอนนี้ความรู้สึกที่ข้ามีต่อคุณหนูใหญ่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันแต่เนื่องจากเกิดขึ้นได้ไม่นานความรู้สึกจึงลึกซึ้งไม่มากพอดังนั้นถึงแม้จะมีความรู้สึกดีๆกับนางอยู่แต่ไม่อาจขัดขวางข้าไม่ให้ไปหาศิษย์พี่แต่ว่าตอนอยู่กับศิษย์พี่ข้ากลับลืมเลือนทุกอย่างแค่มองศิษย์พี่ก็รู้สึกสมองขาวโพลนโล่งว่างไปหมดไม่อยากคิดอะไรทั้งนั้นในใจรู้สึกอบอุ่นวาบหวามดังนั้น นี่ต้องเป็นความรักลึกซึ้งอย่างแน่นอนเจ้ายังอายุน้อยนักจะมาเข้าใจอะไรกับเรื่องรักไม่รัก จนถึงตอนนี้ศิษย์พี่ยังไม่ยอมเชื่ออีกเหรอ เขาแสดงความจริงใจออกมาอย่างเต็มที่หวังเยี่ยทำท่าเหมือนจะพูดแล้วหยุดชะงักผ่านไปครู่ใหญ่ก็เอ่ยอย่างหดหู่ว่าตัดแขนเสื้อไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้องเจ้าเป็นไปได้รีบหันหัวกลับดีกว่าแต่ทางที่อย่าได้ไปหาแม่นางเฟิงก็พอ นางเจ้าคิดเจ้าแค้นรุนแรงเกินไปไม่เหมาะสมกับเจ้าลู่จือหลินถอนหายใจน้ำเสียงเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนศิษย์พี่ข้ารู้ว่าท่านเป็นห่วงข้าแต่ข้าตกหลุมลึกเกินไปคงหันกลับไปไม่ได้อีกแล้วข้ารู้ว่าถ้าข้าทำตามที่ศิษย์พี่พูดใช้ชีวิตร่วมกับหญิงสาวสักคนต่อไปศิษย์พี่คงไม่ยอมเจอข้าอีกใช่ไหมถ้าอีกครึ่งชีวิตที่เหลือไม่มีวันได้พบหน้ากับศิษย์พี่อีกข้ายอมตายเสียดีกว่าหัวใจของหวังเย่สั่นสะท้านอย่างรุนแรงถึงแม้ข้ากับลู่จือหลินจะเคยมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาก่อนเขายอมรับว่า ตนเองก็มีความรู้สึกดีๆต่อลู่จือหลินไม่น้อยและได้ยินถ้อยคำหวานหูมาแล้วมากมายทั้งยังเคยรับปากว่าจะอยู่ร่วมกันชั่วชีวิตแต่เขากลับรู้สึกเหมือนไม่ใช่ความจริงมาวันนี้จู่ๆลู่จือหลินก็พูดถึงเรื่องเป็นเรื่องตายต่อหน้าเขา จึงอดตกตะลึงไม่ได้เขารับรู้ถึงความจริงใจจากน้ำเสียงของลู่จือหลินแต่ในใจยังรู้สึกขัดแย้งราวกับไม่ต้องการจะจมดิ่งลงไปในความรู้สึกอ่อนหวานชวนให้เคลิบเคลิ้มมัวเมาเช่นนี้ ครู่ใหญ่กว่าเขาจะเอ่ยว่าศิษย์น้องคนบนโลกนี้ล้วนบอกว่าชีวิตคนเราเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง จนต้องพึ่งพาโชคชะตาฟ้าลิขิตแต่เจ้าควรรู้ไว้ว่ายังมีเส้นทางอีกมากมายนักที่ต้องเลือกด้วยตนเอง ถ้า3 ปีก่อนเจ้าไม่ยอมเคารพนบนอบต่อข้าถึงแม้จะโดนข้าฟาดจนหมอบก็ยังคงดื้อดึงไม่เลิกไม่ยอมก้มหัวให้ข้าถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะให้ท่านเจ้าพาเจ้าออกท่องยุทธภพและเชิญอาจารย์มีชื่อคนอื่นมาสอนเจ้า และหากเจ้าใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาในสำนักคุ้มกันภัยหยางเว่ยไม่ใฝ่หาความก้าวหน้าถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะเกลี้ยกล่อมให้เจ้าเลิกคิดล้างแค้นอย่างน้อยจะได้ใช้ชีวิตสงบสุข ถ้าวันนี้เจ้าแยกกับข้าต่อไปเจ้าจะมีภรรยาที่อ่อนหวานมีลูกน่ารักเสพสุขกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ตาม หลักศีลธรรมจรรยาทุกๆก้าวของเจ้าจะไม่มีวันกันเดินผิดพลาดแต่ถ้าอยู่ร่วมกับข้านับจากวันนี้เป็นต้นไป ข้าเป็นคนดุร้ายเจ้าอารมณ์ทั้งยังไม่ใช่คนใจกว้างพวกเราไม่แน่ว่าจะมีจุดจบที่ดี ลู่จินหลินฟังออกถึงความวิตกกังวลที่แฝงเร้นอยู่ในคำพูดของศิษย์พี่จึงอดยิ้มไม่ได้ขอเพียงได้อยู่ด้วยกันข้าก็ไม่ร้องขออะไรอีกชั่วชีวิตถ้าหาก ข้าผิดคำสัญญาในวันนี้จะยอมศิษย์พี่ลงโทษทุกอย่างดีไหมเจ้า ศิษย์พี่ขู่ข้าไม่ได้หรอกท่านยิ่งดุร้ายก็แปลว่ายิ่งคาดหวังในตัวข้าถ้าเป็นคนที่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยศิษย์พี่คงไม่เหลือบแลสักแวบเดียวหวังเยี่ยลองฮึคำหนึ่ง ลู่จือหลินเอ่ยอย่างครุ่นคิดว่าดูเหมือนนี่เป็นครั้งแรกที่ศิษย์พี่พูดความในใจกับข้ามากมายขนาดนี้คงเป็นเพราะว่ารักข้ามากแน่ๆถึงได้กลัวข้าทำอะไรผิดพลาดจู่ๆหวังเยี่ยก็ทำหน้าเคร่งเครียดไสหัวไปเลยปะต่อไปถึงเจ้าจะตายต่อหน้าข้าก็ไม่มีทางเหลียวแล ลู่จือหลินคว้ามือศิษย์พี่มากุมไว้ในอุ้งมืออุ่นร้อนของตนเองศิษย์พี่ข้าพูดผิดไปแล้วอภัยให้ข้าได้ไหมท่านดูสิพวกเราเป็นสามีภรรยากันแล้วถ้ายังทะเลาะเบาะแว้งกันอีกคงไม่น่าดูกระมัง ทำไมมือเจ้าถึงได้มีเหงื่อเยอะขนาดนี้หวังเยี่ยทำหน้าไม่พอใจแต่ก็ไม่ได้สลัดออกลู่จลินยิ้มเจือนๆข้าตื่นเต้นนิดหน่อยเขายอมรับตามตรงแต่กลับทำให้หวังเยี่ยรู้สึกสะท้านใจ อุ้งมือเปียกชื้นขนาดนี้คงไม่ได้ตื่นเต้นนิดหน่อยแน่เด็กหนุ่มรูปงามคนหนึ่งหลงรักเขามากขนาดนี้ทั้งยังจริงใจและอ่อนโยน มีหรือที่เขาจะไม่รู้สึกหวั่นไหวเลยสักนิดมีอะไรน่าตื่นเต้นเขาตำหนิเบาๆลู่จลินหน้าแดงกำศิษย์พี่เคยบอกว่าหลังจากข้าล้างแค้นเสร็จแล้วท่านจะมีอะไรกับข้า หวนคิดถึงวันนั้นตอนโดนลู่จลินเคี้ยวกรำดึงดันเอาแต่ใจจนแทบเป็นแทบตายหวังเยี่ยก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ ทว่ากระรอบรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังพองโตความสามารถทางด้านนั้นของเจ้าเด็กคนนี้น่ากลัวเกินบรรยายข้ารู้ว่าศิษย์พี่กำลังคิดหาทางถ่วงเวลาแต่ท่านติดค้างข้ามาสองหนแล้วนะดังนั้นศิษย์พี่จะถ่วงเวลาไม่ได้อีกแล้วหวังเยี่ยตกตะลึงข้าติดค้างเจ้าสองหนได้อย่างไร ครั้งแรกท่านบอกว่ารอข้าหายดีก่อนครั้งที่สองบอกว่ารอข้าล้างแค้นเสร็จลู่จลินนับนิ้วมีใครที่ไหนนับอย่างเจ้าหวังเยี่ยอดหัวเสียไม่ได้อ๋อถ้าไม่ได้คิดดอกเบี้ยละสิลู่จลินทำหน้าใสซื่อบริสุทธิ์ดอกเบี้ยทบต้นทบดอกคงยิ่งเยอะกว่านี้เจ้าพอได้หรือยังพอเห็นหวังเยี่ยทำท่าจะสะบัดหน้าจากไปลู่จลินก็รีบโพร่งว่าศิษย์พี่คิดจะหนีอีกแล้วเหรอมุมปากหวังเยี่ยกระตุกทีหนึ่งเจ้าจะทำก็ต้องหาสถานที่ก่อนเจ้าจะทำข้างทางอย่างนั้นเหรอ ลู่จลินโห่ร้องด้วยความยินดีประเสริฐประเสริฐเรารีบไปหาลงเตรียมกันเถอะ จบตอนครับ